เฮ้ยเล่นโง่จังวะทำไมเล่นกากจังห่วยจังเล่นแบบนี้เล่นไม่ดีเลยคำพวกนี้ครับมันนับเป็นหมิ่นประมาทไหมครับ ห้าหมื่นสามแสนล้านหนึ่งหรือสิบล้านเลยครับตัวเลขมูลค่าการฟ้องร้องมันมีขอบเขตยังไงไหม
คนไปพูดเนี่ยไปด่าเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อ
ทีมนกทีมสีฟ้าทีมสีเหลืองทีมสีครามอะไรเงี้ยฮะ
โอเคโอเคโอเค โอเคคดีหมิ่นประมาทเนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับจะต้องระมัดระวังฟังดีนะครับ
One Piece Comeback
โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับหลังจากไม่ได้เจอกันนานนะครับผมก็ใครที่สงสัยว่าผมหายไปไหนไม่ต้องคิดมากครับยังยังอยู่นะฮะยังมาให้เห็นตัววันนี้มาให้หายกักมาให้หายคิดถึงก่อนมีมีคนคิดถึงป่าวะ
เยอะเลยเขาบอกโอ้ยพี่พีทไปไหนไอ้สองตัวนี้ไร้สาระมากเลย
โอ้โห ยังมายังอยู่ครับยังไม่ได้ไปครับทุกคนใจเย็นผมยังอยู่ผมยังอยู่วันนั้นก็วิดีโอคอลเข้ามายืนยันแล้วว่าติดงานอยู่
เอ อติดงานเห็นไหมติดงานที่คาราโอเกะอะไรเนี่ย
เออใช่ติดงานร้องเพลงโบลิ่งอยู่อ่ะไม่มีอะไรครับคำถามก็ต้องบอกว่ามันต้องมีการเปลี่ยนบรรยากาศบ้างบอกเดี๋ยวคน่เขาเบื่อหน้าผมกันแล้วบอกเห็นหน้าผมบ่อยเฉาหมด
ใช วันเนี้ยที่สำคัญนะเราจะมีทนายมาพูดด้วยเรื่องแบบว่าการเชียร์ เชียร์ยังไงไม่ให้โดนฟ้อง
ใช่เพราะเป็นประเด็นดราม่าหลักตอนนี้เลยคืออ่ะพูดตรงเราคงไม่ได้เป็นคนแบบไปตัดสินว่าเฮ้ยมัน
มันถูกมันผิดอ่ะ
มันถูกมันผิดมาอะไรแต่วันนี้เรามาพูดในเชิงวิชาการ นะในเชิงกฎหมายว่า
อืม นี่ขนลุก
เออเราจะ เราจะมีคำถามนะครับถามทางทนายมาช่วยไขความสงสัยให้เราว่าเฮ้ยขอบเขตเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนเส้นที่แบบว่าเฮ้ยต้องบอกว่าตอนนี้ community เกิดความกังวลเนาะว่าเฮ้ยพิมพ์อะไรได้ไม่ได้แล้วมันจะเกิดความไม่สนุกแล้วกันแต่เราก็อยากให้สนุกอย่างสร้างสรรค์และถูกกฎหมาย
ใช่ ถูกต้องครับ
ฉะนั้นวันนี้เราจะพูดกับทนายกันว่าเส้นแบ่งเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
สวัสดีครับทนายโอ๊ตครับ
สวัสดีครับน้องปราม
อ่าตอนนี้เราอยู่ในเรียกว่ารายการที่เกี่ยวกับ esport นะครับนักกีฬา esport คนดูก็จะดูพวกเกม
อ่า
esport จะอยู่ในช่องนี้กันนะครับ
อ่าผมตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรก
อ่าและ
ครับผมต้องบอกว่าพอดีมันมีประเด็นร้อนแรงเกี่ยวกับเรื่องข้อกฎหมายละกันในใน
ใช่
community ของ eSport ตอนนี้ครับเพราะว่า
ครับ
เกิดเหตุเวลาเราเชียร์เราอะไรกันอ่ะมันมีความเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรต่างๆที่เราแบบว่าอาจจะเกินเลยไปบ้างทำให้เกิดการฟ้องร้องเกิดการอะไรกันอย่างนี้ทีนี้วันนี้ครับเราจะมีคำถามบางอย่างจะถามทางทนายโอ๊ตว่าเออเส้นเส้นมันอยู่ตรงไหนเราสามารถทำได้แค่ไหนเพื่อให้แบบสามารถสนุกสนานกับการคุยได้กับการเชียร์ได้กับการอ่ะพูดตรงวิพากษ์วิจารณ์ได้บางส่วนแต่ไม่ไปถึงเส้นที่มันผิดกฎหมายอย่างเงี้ยครับ
อ่า ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณนะครับน้องปั๊มนะครับแล้วก็พิธีกร นันเน็กเนาะไม่รู้ว่าชื่อนันเน็กหรือเปล่าน่าเป็นนันเน็ก
คุณพีทคุณพีทชื่อพีท
ชื่อพีทครับชื่อพีทครับ
<laughs> เรื่องหมิ่นประมาทนะครับมันเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับเพราะว่าทำไมเหตุใดถึงกว้างเพราะว่าหมิ่นประมาทเนี่ยมันมีการแสดงเรื่องกายภาพนะครับค่อนข้างหลายช่องทางเรื่องมันจะเป็นการหมิ่นประมาทซึ่งหน้านะครับผมตอบว่าซึ่งหน้าเนี่ยก็เป็นการหมิ่นประมาทอย่างหนึ่งหมิ่นประมาทโดยการส่งจดหมายนะครับก็เป็นการหมิ่นประมาทอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันมันคือช่องทางอย่างหนึ่งทีนี้เรื่องหมิ่นประมาทในสื่อออนไลน์หรือสื่อโซเชียลเนี่ยนะครับก็เป็นการหมิ่นประมาทอีกช่องทางหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้กฎหมายเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มอีกว่าถ้าเป็นการหมิ่นประมาทในสื่อโซเชียลหรือออนไลน์นะครับหรือว่าแม้กระทั่งในสตรีมมิ่งที่ทางน้องปั๊มแล้วก็พิธีกรผู้เนี่ยนะครับออนไลน์อยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทในพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งหมิ่นประมาทเนี่ยหลักๆเนี่ยนะครับก็จะมีความรับผิดอยู่สองอย่างใหญ่ๆความรับผิดแรกคือทางอาญาที่เรารู้กันเลยถูกไหมครับเราด่าใครเนี่ยเราต้องรับโทษแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีอาญาเข้ามาอย่างเดียวมันมีเรื่องแพ่งเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าเราหมิ่นประมาทใครเนี่ยให้เกิดความเสียหายเนี่ยคุณก็ต้องชดใช้ตัวเงินหรือชดใช้ทรัพย์สินให้แก่ผู้ถูกกระทำนี่คือหลักกว้างๆ
ครับผม อ่า ทีนี้อยากสอบถามตัวเลขมูลค่าการฟ้องร้องอยากทราบว่าตัวเลขตรงนี้ครับมันมีขอบเขตยังไงไหมเพราะว่าที่ผ่านมามีเคสเนาะที่แบบ
โอเค
อ่ะบางทีก็ห้าหมื่นสามแสนล้านหนึ่งหรือสิบล้านเลยครับมันคำนวณกันยังไง
โอเค โอเค ในความเสียหายที่เกิดจากการถูกกระทำนะครับของผู้ถูกหมิ่นประมาทเนี่ยมันจะพิเคราะห์นะครับหลายๆปัจจัยแต่ปัจจัยหลักๆที่วิเคราะห์เลยมูลค่าของความเสียหายของผู้ถูกกระทำนะครับเราจะมองอันดับแรกเลยว่าเราหมิ่นประมาทบุคคลหนึ่งเนี่ย บุคคลนั้นเนี่ยเป็นบุคคลสาธารณะที่มีชื่อเสียงมีหน้าตาหรือไม่ นะครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างสมมติผมเนี่ยหมิ่นประมาทแค่เพื่อนผมแต่เพื่อนผมเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคนมีหน้ามีตาเหมือนคุณปั๊มนะครับเหมือนคุณปั๊มที่อยู่บนออนไลน์ที่มีแฟนเพจเนาะมีคนติดตามมีคน
อืม
follower ถูกไหมครับไปทางท้องถนนก็ต้องมีคนรู้จักถูกไหมครับฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างระหว่างเพื่อนผมเนี่ยกับคุณปั๊มเนี่ยแตกต่างกันละอันนี้คือบุคคลสาธารณะกับบุคคลที่ไม่ใช่สาธารณะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่น้องปั๊มเนี่ยถูกหมิ่นประมาทความเสียหายขึ้นแล้วว่าถ้าการหมิ่นประมาทเหล่านั้นเนี่ยมันไปตกกับบุคคลที่สามที่เขารับรู้ว่าอ้าวสิ่งที่คนนี้พูดเนี่ยเฮ้ยปั๊มเสียชื่อเสียงละคุณปั๊มเสียชื่อเสียงละเพราะว่าคุณปั๊มเนี่ยมีคนรู้จักมากมายแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่ได้เป็นที่สาธารณะเป็นคนที่ไม่ได้มีคนรู้จักความเสียหายก็จะไม่เกิดในมุมกว้างฉะนั้นเนี่ย การพิเคราะห์เรื่องค่าเสียหายเหล่านี้เนี่ยนะครับมันดูจากผลกระทบที่ตามมา
ครับ
ผลกระทบที่ตามมาพิสูจน์ยังไงก็พิสูจน์ว่าสมมุติถ้าปั๊มเนี่ยคุณปั๊มเนี่ยนะครับถูกหมิ่นประมาทแล้วสูญเสียรายได้นะครับยกตัวอย่างคุณปั๊มเนี่ย มีรายได้เดือนละสมมติครับสมมตินะครับเดือนละหนึ่งล้านบาทคุณปั๊มอาจจะให้หาได้มากกว่านั้นนะครับปรากฏว่าพอถูกหมิ่นประมาทไปแล้วเนี่ยความเสียหายมันเกิดวงกว้างทำให้เสียรายได้
ครับ
loss รายได้ รายได้อาจจะตกกลับมาเหลือเดือนละสามแสนนั่นหมายความว่าคุณปั๊มเสียหายแล้วเดือนละเจ็ดแสนแต่สิ่งเหล่านี้คุณปั๊มก็ต้องพิสูจน์ว่าเฮ้ยพอผมถูกหมิ่นประมาทแล้วเนี่ยรายได้ผมหายฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ต้องพิสูจน์ว่าถ้าเราถูกหมิ่นประมาทแล้วเนี่ยเราเสียหายทางรายได้อย่างไรอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองพอเราสูญเสียเรื่องรายได้เรื่องค่าเสียหายแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือถูกเกลียดชังเราอายแน่นอนเราไม่กล้าเผชิญหน้าแต่บุคคลอื่นเราไม่น่าไม่กล้าเผชิญหน้ากับคนรู้จักที่ค่าเสียค่าเสียหายเรื่องการถูกเกลียดชังเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่
อืม
จะต้องถ้าพูดตามหลักง่ายๆคือเมคขึ้นมาเมคขึ้นมาเห็นว่าการที่ผมถูกเกลียดชังเนี่ยผมมีตัวเลขตรงนี้เนี่ยทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถแสวงหาโอกาสอย่างอื่นได้อีกเลย
อืมก็คือเรา
อืม
ฉะนั้นเนี่ย
เราเสียเราเสียตรงนั้นไปแล้วเราก็สามารถมาฟ้องร้องตรงนั้นได้ถูกไหมครับ
ตีเป็นมูลค่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับตีมูลค่าทีนี้การตีมูลค่าที่ผมจะบอกนี่นะครับบางคนเนี่ยเฮ้ยผมจะเอาล้านหนึ่งเลยก็ล้านหนึ่งนี่ไม่ใช่นะครับการพิสูจน์ความเสียหายเหล่านี้ต้องพิสูจน์ได้จริงในสมมติฐานของข้อเท็จจริงในสมเหตุสมผลเพราะว่าถ้าสมมติคุณเสียหายเนี่ยอยู่ดีคุณรายได้สักล้านหนึ่งคุณไปเรียกสิบล้านเนี่ยก็ไม่ถูกนะครับเพราะว่ามันเกินจริงถูกไหมฮะมันโอเวอร์แต่สมมติว่าคุณเสียหายเจ็ดแสนคุณเรียกสักหกแสนห้าเนี่ยเจือสมเหมาะ สม
อืม
make sense
ถูกต้องไหมครับ
อ๋ อ
อ่าแต่ทีนี้ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ว่าเวลาเราเสียหายเนี่ยเราเสียหายทั้งรายได้ละเรามีสิ่งที่เสียหายตามมาคือเราอายเราอับอายเราสูญเสียชื่อเสียงเราเราสูญเสีย หน้าตาทางสังคมเป็นต้นเหล่านี้เนี่ยนะครับเราต้องมีการประมาณการเรื่องตัวเลขถ้าพูดง่ายๆคือประมาณการตัวเลขว่าเฮ้ยฉันเสียตรงนี้เนี่ยนะฉันเสียหายเรื่องหน้าตาทางสังคมเนี่ยฉันเสียหายทางด้านสภาพแวดล้อมที่ฉันมีอยู่เนี่ยฉันอาจจะเรียกสองแสนให้มันเหมาะสมกับตัวเลขแรกที่เราสร้างขึ้นมาอย่างตัวเลขแรกตัวแรกที่ผมเอาตัวอย่างของคุณปั๊มเนี่ยนะครับคุณปั๊มเนี่ยขายรายได้ไปเดือนละเจ็ดแสนคุณปั๊มก็อาจจะพิเคราะห์ว่าเฮ้ยฉันสูญเสียทางด้านชื่อเสียออกมาเนี่ยอาจจะอีกเดือนละสามแสนขอคิดอีกสามเดือนเป็นเก้าแสนอย่างนี้ได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้ง
อืม
อืม
นั้นนะครับการกำหนดค่าเสียหายเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่เราเรียกไปแล้วเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดนะครับ
อืม
ก็ต้องมีการพิสูจน์ชั้นศาล เอาเอกสารประกอบว่าสิ่งที่เราเรียกมาเนี่ยมีเอกสารประกอบมีข้อเท็จจริงประกอบให้ศาลเห็น
อืม แปลว่าสมมติตัวเลขแน่นอนตัวเลขในการที่เราเรียกร้องเป็นตัวเลขหนึ่งได้ที่เราไปเราไปคิดมาแล้วแหละว่าเราขอประมาณนี้แต่ในที่สุดแล้วตัวเลขจริงๆถ้าสมมติมันไปถึงขั้นฟ้องร้องกันจริงๆขึ้นศาลจริงๆก็จะต้องมีพิจารณากันต่อและตัวเลขอาจจะมากขึ้นหรือน้อยลงขึ้นอยู่กับศาลพิจารณาถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับฉะนั้นการที่คุณจะได้ตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยอย่างสุทธิหรือถ่องแท้เนี่ยมันคือพยานหลักฐานที่คุณจะต้องเผชิญพิสูจน์ให้ศาลเห็นนะครับ
อ่า โอเคได้ครับยังไงครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณ
ก็คือก็คือต้องมีหลักฐานแหละ
เสียหายปุ๊บใช่
อืม
ถูกต้องครับ
เข้าใจ
ไม่ใช่ว่าเสียหายปุ๊บจะขอล้านหนึ่งเลยไม่ได้ครับคุณต้องพิสูจน์ว่าคุณเสียหายอย่างไร
โอ้
เท่าไหร่แล้วคุณเสียโอกาสไปเท่าไหร่นี่แหละครับนี่คือ
อืม
สามอย่างใหญ่ๆที่จะต้องใช้ไปเป็นหลักในการคำนวณค่าเสียหาย
โอ้
ถ้าถ้าสมมุติว่าอันเนี้ยบุคคลบุคคลกับตัวสังกัดเนี่ยเหมือนกันไหมครับกฎหมายจะเหมือนกันไหม
เชิญครับ
อ่าเรียกว่าหมิ่นประมาทบุคคลกับหมิ่นประมาทนิติบุคคลนะครับใช้กรณีเดียวกันไหมครับ
เหมือนกันครับ
อ่าก็คือนิติบุคคลก็นับเป็นบุคคลเลย
หมิ่นประมาท คืออย่างนี้ครับ อ่าคืออย่างนี้ครับเอ่อแยกก่อนหมิ่นประมาทบุคคลเนี่ยมันตรงตัวถูกไหมครับ
ครับ
อ่า
คุณไปหมิ่นประมาทคนซึ่งหน้าแต่การหมิ่นประมาทนิติบุคคลเนี่ยคำถามคือใครคือผู้เสียหาย เพราะว่าถ้าเราพูดกันเรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยมันคือคดีอาญามันคือคดีอาญาแต่การหมิ่นประมาทให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดเสียหายเนี่ยนะครับเขาจะต้องไม่ได้วิเคราะห์ว่าเอ้ยต้องเป็นบุคคลเท่านั้นไม่ใช่นะครับต้องพิสูจน์ว่าใครคือผู้เสียหายฉะนั้นเนี่ยการหมิ่นประมาทให้นิติบุคคลก็ต้องมองว่าใครคือผู้แทนของนิติบุคคลถ้าเป็นนิติบุคคลตามกรมพัฒน์นะครับก็คือกรรมการผู้จัดการเขาเสียหายเพราะเขามีอำนาจกระทำแทนฉะนั้นผมได้ตอบเลยว่าการหมิ่นประมาทนิติบุคคลสามารถถูกฟ้องร้องได้เหมือนกันครับ
กรณีสมมติถ้าท่านเรานับเป็น e-sport เนาะคือสมมติอ่ะทีมทีมหนึ่งโดนกล่าวหาโดนหมิ่นประมาททีมเสียประโยชน์ฉะนั้นผู้ที่จะต้องฟ้องร้องก็คือผู้เสียคือกรรมการบริหารสโมสรนั้นนั่นเอง
ผู้แทน ถูกต้องครับหรือผู้แทน
เข้าใจแล้วครับก็คือตัวของแน่นอนคณะกรรมการที่อยู่ในหนังสือรับรองบริษัทนั่นแหละนะก็คือเป็นคนของตัว
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับหรือผู้มีอำนาจกระทำการแทนบริษัทครับผม
โอ้ การวิจารณ์สมมติเป็นเป็นกีฬาเช่นฟอร์มการเล่นสมมตินะเอาคำนี้เลยตรงๆเลยแบบเฮ้ยเล่นโง่จังวะทำไมเล่นกากจังห่วยจังเล่นแบบนี้เล่นไม่ดีเลยคำพวกนี้ครับมันนับเป็นหมิ่นประมาทไหมครับสมมุติว่ามันเป็นแบบคำวิจารณ์ตามอารมณ์อย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณคำถามนี้มากนะจริงๆคำถามเนี่ยถ้าผมตอบแบบ in fact จริงๆเนี่ยคำถามนี้เป็นคำถามโลกแตกเพราะต้องเรียนอย่างนี้ครับการพิเคราะห์ว่าคำพูดเนี่ยหรือ keyword นั้นเนี่ยมีความหมิ่นประมาทไหมกฎหมายไม่ได้มีระบุไว้นะครับอันนี้ผมเรียนก่อน
อืม
เรียนให้พิธี คุณปาล์มแล้วก็พิธีกรนะครับว่าหรือผู้ชมทางบ้านเลยว่ากฎหมายไม่ได้ระบุนะครับว่าเฮ้ยคีโทษนะครับขออนุญาตขออภัยนะครับว่าสมมติไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เหล่านี้เนี่ยกฎหมายไม่ได้ระบุนะครับว่าคำนี้คือคำหยาบ
อ่าถูกต้อง
นะครับแต่เขาแต่เขาใช้ว่าคำไม่สุภาพใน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 ทางเชิงปฏิบัตินะครับเขาเรียกว่าไม่สุภาพทีนี้เราจะดูได้ว่าคำไหนจะพูดไม่ได้หรือพูดได้เนี่ยเขาดูที่เจตนาครับฉะนั้นการวิจารณ์เหล่านี้เนี่ยนะครับก็ต้องไปมองว่าคุณวิจารณ์ด้วยเจตนาที่สุจริตหรือไม่ถ้าคุณวิจารณ์ให้เขาเสียหายเนี่ยนะครับอันเนี้ย ผิดกฎหมายครับ
โอเค
ถ้าวิจารณ์วิจารณ์การเล่นนะครับวิจารณ์การเล่นเขาอย่างเช่นโรนัลโดเนี่ยวันนี้เล่นไม่ดีอ่ะแล้วคนก็ไปพิมพ์ในโซเชียลโอ้ยวันนี้เล่นไม่ดีเลยยิงไม่เข้าเลย เออทำไมวันนี้อ่อนจังอย่างนี้คือ
อ่า อย่างที่ผมบอกเมื่อตอนต้นการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้และอย่างเนี้ยยกตัวอย่างผมยังสามารถวิพากษ์วิจารณ์คุณปั๊มได้เลยโอ๊ย
ครับ
วันนี้ทำไมหน้าโทรมจังวันนี้ทำไมนี่จังแต่ทีนี้ไอ้คำที่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยอย่างผมพูดไปตอนต้นเนี่ยต้องพูดด้วยเจตนาสุจริต เจตนาไม่ได้ใส่ร้ายเขาให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
อ๋อ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณวิพากษ์วิจารณ์ด้วยสุจริตว่าเฮ้ยฟอร์มก็ได้ดีเฮ้ยทำไมผู้เล่นคนนี้เนี่ยเล่นตำแหน่งนี้ไม่ดีเลย นะครับแต่คำพูดเราเนี่ยถึงแม้จะเป็นคำพูดที่ กึ่งไม่สุภาพก็ถือว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะโดยสุจริตครับ
อย่างสุจริต อ๋อ
อ่าโอเคอันนี้ก็จะไปพวไปบวกกับข้อเรื่องของคำหยาบพอดีก็คือแน่นอนว่าเราวิพากษ์วิจารณ์
อืม
ถูกต้องครับ
ได้
แต่ก็ต้องอย่าไปเกินเลย
ว่าแบบ
ใช่ครับ
อ่า
ถูกต้องครับ
อ่า
คือคือคำว่าเกินเลยไม่เกินเลยเนี่ยไอ้อันนี้กว้างแล้วผมจะบอกว่าหลักง่ายๆครับเราวิพากษ์วิจารณ์เขาเนี่ยเจตนาเราเนี่ยเราทำให้เขาเสียหายหรือทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียไหมถ้าเราไม่มีเจตนากฎหมายมองถึงครับว่าคำพูดของคุณหรือการกระทำของคุณเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
ไม่เป็นความผิดครับ
อ่
อืม
แต่ถ้าคุณพูดเหมือนมาพูดซ้ำๆพูดเหยียบย่ำให้เขาเนี่ยเสียหายให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมถือว่าหมิ่นประมาททั้งสิ้นครับ
า อื
โอเคอ่ะแสดงว่าสมมติว่าแน่นอนวิพากษ์วิจารณ์ฟอร์มการเล่นอันนี้ได้
ม ได
ถ้าเป็นจริ
้
ได้ครับได้ครับได้ครับไม่มี
งและสุจริตอ่า
ใช่ถ้าเป็นจริงแล้วแบบ
ปัญหาครับไม่มีปัญหาเลยครับ
สุจริตตามฟอร์มเขาอันนี้เราวิจารณ์ได้แต่ถ้าสมมุติว่าฟอร์มเขาไม่ได้แย่ถึงขนาดนั้นเราไปวิพากษ์วิจารณ์ด่าเขาจนแบบเอามาโพสต์โซเชียลด่าเขาอะไรอีกมันก็เกินเลยนี่ก็โดนได้
อันนี้ผิดครับ
คิดว่า
อ่า
คิดว่าคำว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกตะกี้ก็มีผลที่ทางทนายโอ๊ตพูดมาว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกเช่นเหตุการณ์ผ่านไปแล้วยังพูดถึงเรื่องนั้นซ้ำๆ
ใช่ครับคือ ใช่
จนก่อให้เกิดความเสียหายต่อเขาเช่นสมมตินะเสียความมั่นใจฟอร์มไม่ดีนู่นนั่นอาจจะเข้าข่ายได้นี่ถูกต้องใช่ไหม
ใช่ครับ เออไม่ถึงขนาดนะครับไม่ถึงขนาดคืออย่างนี้ครับกฎหมายอาญามาตราสามสองเก้าการกล่าวเหล่านี้นะครับต้องเป็นการกล่าวโดยการติชมโดยสุจริตเห็นไหมฮะสมมติฟอร์มการเล่นวันแรกเขาไม่ดีคุณก็ติชมติว่าเฮ้ยทำไมฟอร์มมันเล่นไม่ดี
อืม อืม
นะครับแต่คุณติแล้วคุณจบถึงแม้คุณใช้
อืม
อ่า
คำหยาบไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการใช้การติชมโดยสุจริตกฎหมายถือว่าคุณสามารถวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะได้ครับแต่กลับกัน สมมติฟอร์มการเล่นเขาเนี่ยนะครับไม่ดีแค่ครั้งเดียวแต่คุณเนี่ยเอาฟอร์มการเล่นเขาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เขามีทั้งดีไม่ดีเนี่ยแล้วมาวิพากษ์วิจารณ์ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงโดยการแชร์นะครับโดยการประกาศ public ในเพจของเราหรือแม้กระทั่งเราบอกในบุคคลในที่สาธารณะอย่างนี้นะครับถือว่าคุณกำลังทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงฉะนั้นเนี่ยผู้ถูกกระทำเนี่ยนะครับตัวตัวนักผู้เล่นแล้วกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะ สั่งให้คุณหยุดหรือถ้าคุณไม่หยุดเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องคุณได้ครับ
อืม
อื ม โอเคแสดงว่าอย่างที่บอกณวันนั้นเหตุการณ์เกิดขึ้นวิพากษ์วิจารณ์แล้วจบลงได้แต่ถ้าไม่
จบ
ถูกต้องครับ
จบ
ถ้าคุณไปขยี้อีกอ่าเจตนาคุณไม่ดีแล้ว
ย้ำๆซ้ำๆไปขยี้บ่อยๆ อืม
ใช่ครับ คุณปาพูดถูกครับเจตนาครับ เรื่องนี้นะครับมองเรื่องเดียวครับเจตนาครับถ้าคุณเจตนาทำให้เขาเนี่ยเหยียบย่ำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงให้ถูกดูถูกเกลียดชัง
อันนี้โดนแน่นอน
โดนแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ถ้าสมมุติว่าคนไปพูดเนี่ยไปด่าเนี่ยแต่ว่าไม่ได้เอ่ยชื่อครับไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นผมหรือเป็นอะไรแล้วเขามาพูดว่าเอ้ยพูดลอย
แบบเป็นทีมนกกระจิบอย่างเงี้ยสมมติ
โอเค
ๆ
โอเค
โลโก้โลโก้
เออ
โอเค
นกกระจิบอะทีมนกทีมสีฟ้าทีมสีเหลืองทีมสีครามอะไรเงี้ยฮะ
โอเค โอเคโอเค โอเค คำถามนี้ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ครับว่าลักษณะนี้คือมันเป็น common sense ที่อย่างกว้างมาก
อืม
ถ้าเราพูดนะครับโดยใช้อักษรหรือการกระทำที่หลีกเลี่ยงไม่เจตนาตรงๆไปใส่ร้ายคนนั้นฟังดีนะครับ ไม่เจตนาตรงๆไปใส่ร้ายคนนั้น แต่การแสดงออกของเราเนี่ยผู้หมิ่นนะครับ ผู้หมิ่นหมายคือเราเนี่ยนะครับทำลักษณะหรือท่าทางหรือองค์ประกอบอื่น หรือการพิมพ์อย่างอื่นที่ให้บุคคลที่สามเนี่ยเขาเข้าใจ
อ่า
ฟังดีนะครับ เขาเข้าใจหรือควรจะเข้าใจ ฟังดีนะครับ เข้าใจหรือควรจะเข้าใจว่าเราเนี่ยพูดว่าคนนี้ถือว่าผิดครับ
โอ
อ่าอันนี้ชัด้เจนเลยฉะนั้นใครๆที่ที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับถ้าใครมีแบบประเภทแบบว่าทีมสีนั้นสีนี้ทีมเอายกตัวอย่างเป็นอันอื่นอะไรมาอย่างเงี้ย
อันนี้ชัดเจนเลย อ่า ถ้ามีบุคคลที่สามรู้ว่าอ๋อคุณพูดถึงอันนี้แหละอันนั้นอ่านี้
หมายถึงอันนี้แหละ
ใช่
ก็คือโดน
ไม่ช่วยนะฮะ
ฉะนั้นฉะนั้นฉะนั้นผมเลยบอกว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ กฎหมายไม่ได้ระบุว่า เอ้ยทำอย่างนี้คือคือผิดนะ แต่ว่าเขาใช้หลักการวิเคราะห์เจตนาครับอย่างผมบอกอะเจตนาว่าคุณกล่าวหาบุคคลคนนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วบุคคลที่สามเนี่ยเขาเข้าใจในสิ่งที่คุณกระทำเนี่ยไม่ว่าคุณกระทำทางการพิมพ์ในแป้นคีย์บอร์ดบนสื่อออนไลน์ คุณพูดกับเพื่อน คุณพูดในทางจดหมาย หรือคุณทำลักษณะอื่นที่เป็นช่องทางให้บุคคลที่สามเขารับรู้โดยตรงหรือทางอ้อม และการรับรู้เหล่านั้นเนี่ยเขาเข้าใจและเขาควรจะเข้าใจว่าคุณพูดถึงคนนั้น ผิดครับ
อ
โอเคชัดเจนคืรับก็คือใครๆมันจะมีข้อมีคนชอบบอกว่าเฮ้ยไม่ได้พูดชื่อตรงๆไม่อะไรอย่างนี้แต่ถ้ามันบริบทมันฟังแล้วยังไงมองจากดาวอังคารก็รู้ว่าหมายถึงอันเนี้ยยังไง
ม
ถูกต้องครับ
ก็ไม่รอดนะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับอย่างยิ่งเลย ฉะนั้นผมเลยบอกว่าคดีหมิ่นประมาทเนี่ยค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ
อ่า
จะต้องระมัดระวัง
แล้วถ้าเราพลาดไปหมิ่นประมาทเกิดการฟ้องร้องขึ้นนะครับมีแนวทางในการไกล่เกลี่ยหรือทำให้หนักเป็นเบาได้ยังไงมั่งครับ
คำถามนี้ก็เป็นประโยชน์กับผู้ชมนะครับ คือหมิ่นประมาทในในในกฎหมายไทยนะครับ มันจะมีอยู่สามข้อกฎหมายใหญ่ๆนะครับ หมิ่นประมาทโดยทั่วไปนะครับ หมิ่นประมาทโดยโซเชียล แล้วก็หมิ่นประมาทสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
นะครับ การหมิ่นประมาทโดยธรรมดาหรือปกติเนี่ยคือเราพูดในบุคคลที่สามเนี่ยนะครับ เป็นความผิดยอมความได้นะครับ การหมิ่นประมาทบนโซเชียลเนี่ยก็ยอมความได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ครับ
แต่การหมิ่นประมาท
อืม
สถาบันหรือบุคคลกฎหมายที่คุ้มครองเป็นพิเศษเนี่ยนะครับ เป็นคดีอาญาแผ่นดิน ยอมความไม่ได้ฉะนั้นเนี่ย้คดีจะติดตัวคุณตลอดไปและคุณก็ต้องรับโทษทางอาญาแต่เราบอกว่าเลยว่าถ้าการหมิ่นประมาททางปกติธรรมดาที่ผมพูดมาตอนต้นกับการหมิ่นประมาทบนสื่อโซเชียลเนี่ยยอมความได้ที่คำถามที่คุณปั๊มถามว่ามันจะมีชื่อเราเนี่ยติดในแบ็คลิสต์ถูกไหมครับจะติดในแบ็คลิสต์ต่อไปหรือไม่ใช่ครับ
โอ ครับ
มันจะมีชื่อเราครับว่าเคยถูกแจ้งความเคยถูกดำเนินการกฎหมายแต่ทีนี้ครับเวลาดำเนินการทางกฎหมายเนี่ยมันต้องไปสิ้นสุดคือพิพากษาคือถูกลงโทษแต่ถ้าคุณเจรจากับผู้เสียหายนะครับคุณเจรจาผู้เสียหายระหว่างทางไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปรากฏว่าคดีมันยุติยอมความได้คุณไม่ต้องรับโทษทางอาญาฉะนั้นคุณก็มีชื่อแค่ว่าเคยถูกดำเนินคดีแต่ในกรณีถูกพิพากษาไปเรียบร้อยเนี่ยคุณจะมีชื่อเคยถูกจำคุกมันต่างกันนะครับเคยแค่ถูกดำเนิน
อืม
โอ
คดี
้
เคยถูกแจ้งความกับเคยถูกพิพากษาให้จำคุกเห็นไหมฮะมันต่างกันนะครับความรุนแรงมันต่างกันนะฉะนั้นเวลา
ครับ
อืม
คุณเอาเหล่านี้ไปใช้ในการสมัครงานเนี่ยนายจ้างก็จะมองว่าเฮ้ยคุณเคยถูกดำเนินคดีอาญามาบางที่เขาก็จะไม่รับนะครับว่าคุณมีคดีอาญาติดตัวแต่ถ้าสมมติคุณแค่ถูกแจ้งความแต่คดีมันถอนไปเรียบร้อยแล้วคดีไม่ยุติอันนี้นายจ้างเขาก็ถือว่าอนุโลมได้
อืม
อ
ฉะนั้นมันืจะมีผลเรื่องชื่อของคุณเนี่ยจะไปติด
ม
ในฐานข้อมูลของตำรวจ
อ่าสรุปก็คือ
นะครับ
วิธีผ่อนหนักเป็นเบาจริงก็คือการไกล่เกลี่ยแหละก็ให้จบตั้งแต่ขั้น
ใช่
ถูกต้องครับ
ยอมความเพราะมันยอมความได้
คุยไกล่เกลี่ยกัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ครับผม
ถ้าสมมุติว่า ผมเนี่ยทักไปด่านักกีฬาแต่เป็น inbox ส่วนตัวเลยเขาจะสามารถฟ้องผมได้ไหม ทักไปด่า
ถ้าด่านักกีฬา
ซ้ำๆด่าทุกวันแบบกวนเขาเรื่อยๆด่าเขาทุกวันอย่างเงี้ย
แบบไม่ไม่ได้โพสต์โซเชียลมีเดียนะฮะเป็นแบบ
ไม่ได้โพสต์แต่ direct ไปเลย
direct ข้อความไปเลย
ครับครับอ่าอย่างอย่างที่บอกครับ ถามว่าอันเนี้ยมันทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงไหมอ่าผมถามคุณปั๊มก่อนอย่างผมบอก
ก็ยังยังไม่ได้
คุณปั๊มตั้งแต่ต้น
ยังไม่ได้เสื่อมเสียเพราะว่าเขาก็
ไม่มีใครเห็นข้อความที่ด่ากัน
อ่าอาจจะเป็นไม่ไม่ไม่มีใครเห็น
ถูกครับ ถูกครับถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับ
ก็คือถ้าอันนี้ก็ยังไม่ถือว่าเป็นความผิด
เพราะว่า
แต่มันมันมันจะถือว่าเป็นการคุกคามได้ไหมครับ
ใช่ครับแต่ ได้เหมือนกันครับคือถ้าผมถึงบอกครับกฎหมายอาญาเนี่ยเขาดูเจตนาว่าคุณคุกคามให้เขาเนี่ยเกิดความกลัวไหมคุกคามเนี่ย
อื ม
หรือขู่เข็นเนี่ยให้เขาเกิดความกลัวเนี่ยนะครับก็เข้าข่ายเหมือนกันมันอยู่ที่เจตนาครับผมบอกว่า คุณเจตนาทำให้เขาเนี่ยรู้สึกกลัวแล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วก็ถือเป็นเจตนาคุกคามเหมือนกันครับหรือข่มขู่เหมือนกันครับเข้าข่ายเหมือนกันครับ
ครับ ถ้าสมมุติเขานักกีฬาโดนด่า
อืม
inbox มาด่าจนแบบต้องไปพบจิตแพทย์เนี่ยเขาก็สามารถเอาใบเบิกเบิกค่าหมอค่ารักษาเขาเนี่ยแล้วก็ความเสียหายเขาอะไปฟ้องเขาได้ใช่ไหมครับ
มาเคลม
ได้ครับได้ครับอันนี้คือถือว่าเป็น
อ่า
ค่าเสียหายอย่างหนึ่งคือมันเกิดขึ้นจากผลของการกระทำนะครับอย่างบอกฮะมีมาคือคดีอาญา
อ่า
คดีแพ่งคือผลของมันฉะนั้นคดีแพ่งมันจะขึ้นเกิดขึ้นต่อเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องค่ารักษาเหล่านี้เนี่ยมันคือสิทธิทางแพ่งคือเรียกค่าเสียหายได้ครับ
ได้เลยครับวันนี้ได้ความรู้ได้ความรู้มากๆนะครับผมกับคำว่าหมิ่นประมาทเพราะต้องบอกตามตรงว่าคำว่าหมิ่นประมาทมันค่อนข้างต้องตีเจตนาเยอะ
โอเคได้ประโยชน์ ใช่
อ่ามันไม่ได้มีแบบชัดเจนเป็นเส้นชัดเจนแต่ว่าแน่นอนเจตนาคือสิ่งสำคัญสำหรับการตีความกฎหมายข้อนี้
ใช่ครับก็อย่างที่ผมสรุปอะครับว่าหมิ่นประมาทเนี่ยมีโทษทั้งหมดนะครับอย่างที่คุณปั๊มบอกอะหมิ่นประมาทโดยการ inbox ไปหานักกีฬาผิดไหมผิดนะครับอยู่ที่เจตนาเหมือนกันนะครับหมิ่นประมาทวิจารณ์ได้ไหมถ้าวิจารณ์โดยสุจริตนะครับวิจารณ์ด้วยเหตุและผลไม่ผิดครับแต่ถ้าเกินเลยเกินขอบเขตมีความผิดทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นส่วนตัว บนสื่อโซเชียลหรือแม้กระทั่งในที่สาธารณะผิดหมดครับเพราะมันเป็นกฎหมายเรื่องหมิ่นประมาท
ติ่งสุดท้ายมีโปรดิวเซอร์เราอยากถามคำถามหนึ่งครับ
ถ้าสมมุติว่า
เชิญครับ
เราไลฟ์กันอยู่เนี่ยผมกับพิธีกรคุณพีทนะครับ
ไลฟ์กันอยู่
คือพูดเลยผมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าผมอ่ะจะโกนคิ้วข้างนึงผมจะย้อมคิ้วข้างนึงแต่สัปดาห์หน้าผมไม่ทำเนี่ยผมโดนฟ้องได้ไหมแต่มีหลักฐานคือการไลฟ์
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมผมไม่เข้าใจ คือคือมันมันมันไม่ใช่เรื่องหมิ่นประมาทเนี่ยมันเป็นเรื่องคำท้าเปล่าถูกไหม
ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้นอกรอบอันนี้เป็นเรื่องคำท้าครับ
ท้าว่าจะ คำท้าเนี่ยคำท้ามันไม่มีผลทางอาญานะ
โอ้โห
คำท้าเนี่ยมันจะไปว่ากันเรื่องคดีแพ่งแล้วแต่คดีแพ่งเรียกว่าเอ้ยท้าว่าจะโกนคิ้วแล้วไม่ทำเนี่ยกฎหมายแพ่งไม่เคยบัญญัติไว้เรื่องนี้นะไม่เคยบัญญัติไว้แต่ว่าเขาไม่โกนเนี่ยอีกคนนึงเนี่ยคนที่ให้คำมั่นเนี่ยหรือคนที่รับคำมั่นเนี่ยมันเสียหายเนี่ยอันนี้ก็ไปฟ้องคดีแพ่งได้
อ๋อ อ่า
แต่ว่า กฎหมายไม่เคยบัญญัติเรื่องนี้ไว้ครับ
โอเคได้ครับผมฟังไว้นะครับนอนนั้นนะครับ
อ่าฟังไว้นะครับ
ถ้าเราได้ไปสายล่างพี่เราจะเป็นคิ้วสีชมพูข้างหนึ่งนะ
พี่อ้อยจะเป็นคิ้วสีชมพูข้างหนึ่งนะ
อันนี้ขอบคุณมากครับ
โอเค ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณพี่โอ๊ตมากนะครับวันนี้ได้ประโยชน์อย่างมากขอบคุณมากครับ
ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่โอ๊ต ขอบคุณครับ
ครับ
ก็หวังว่าวันนี้นะครับก็จะได้ประโยชน์กันอย่างต้องบอกเนาะคำว่าหมิ่นประมาทอ่ะมันมันแอบสแตกอ่ะ
มันมันเยอะนะมันกว้างนะเอาจริงอ่ะมันอยู่ที่อย่างที่ผมบอกอะว่าที่ผมเข้ามาแล้วแบบว่ามีการ
ฉะนั้น
take action ในในเรื่องของเราอะเพราะว่าหนึ่งเลยมีความผิดแน่นอนอยู่แล้วการเชียร์กีฬา esport นะครับผมบอกเลยว่ามันเชียร์มันเข้าถึงง่ายเวลาคุณพิมพ์คุณอะไรอะมันแป๊บเดียวแหละมันอยู่ที่อารมณ์ชั่ววูบ
มันเร็ว มันเร็ว
อยากให้มีสติก่อนที่เราจะพิมพ์จะอะไรออกไปคุณวิจารณ์ได้เหมือนที่คุณทนายโอ๊ตบอกนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าไปด่าเขาด้วยเจตนาที่แบบไม่สุจริตอันนี้เป็นความผิดเขาฟ้องคุณได้นะครับเพราะฉะนั้นระวังตัวกันด้วย
ใช่ครับ คุณน่ะรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่าคุณทำอะไรอยู่
อืม
เนาะฉะนั้นเจตนาเป็นหลักนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับยาดมครับผมมีขายแล้วนะครับสูตรใหม่ใช่ไหม
ใช่
กลิ่นดอกไม้หอมจริงๆผมบอกเลยนะยาดมของมังกรทองเนี่ยครับตอนที่เป็นกระปุกปกติเนาะผมเป็นคนไม่ดมยาดมรู้สึกว่าแบบมันแรงมันฉุนไป
เออมันแรงไป
แต่อันเนี้ยผมว่าให้กลิ่นมันอ่อนๆกำลังดีผมว่าเหมาะกับคนที่แบบไม่ค่อยดมยาดมอะไรเงี้ยลองดูผมว่าลองดูติดใจแน่นอนครับไปซื้อได้เลยที่ Shopee ของเวอโนสดนะครับตอนนี้มีขายทั้งสีน้ำเงินที่เป็นสูตรปกติแล้วก็สูตรดอกไม้หอมนะครับสีดำแน่นอนเป็น earena Exclusive Edition Sticker Set คู่กันได้เลยด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ยังไงไปดูได้เลยที่ Shopee ของเวอโนสดนะครับผม อะไรยืนอยู่ข้างหลังที่อยู่ข้างหลังผมนี่ไม่ต้องกลัวนะครับเป็นสิ่งที่ดีก็คือเสื้อแกรนนั่นเองนะครับสามารถจับจองได้นะครับกับเสื้อ
ใช่ ฮะ โอ้
Grand X eArena นะครับ
จะออฟไลน์แล้วใครไม่มีไม่มีใส่ไปนี่อายนะ
จะออฟไลน์แล้ว บอกเลยครั้งนี้ไม่ใช่ pre-order ด้วยถ้าคุณอยากใส่ไปงานออฟไลน์สั่งตอนนี้วันรุ่งขึ้นส่งเลยอ่าทันใส่ไปงานออฟไลน์แน่นอน
ใช่สั่งเลยครับ
ทีนี้เรากลับมา recap กันสองสัปดาห์สุดท้ายที่เหลือเนี่ยทีมไหนเดือดสุดบอกเลยเดือดจริงๆนะครับเพราะตารางคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังคงเบียดกันจนถึงสองสัปดาห์สุดท้ายนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ อาร์ โอ วี ที่ผ่านมาน่าจะประมาณสักสิบสองซีซั่นที่สัปดาห์ที่เจ็ดแล้วยังไม่มีทีมไหนแม้แต่ทีมเดียวการันตีเข้ารอบ
ถูก
อ่าที่ผ่านมาเนี่ย
ยกเว้นเรา
เราการันตีแล้วสบาย
ใช่
นะก็ เค โอ จี ครับต้องบอกว่า เค โอ จี เนี่ยเป็นทีมที่มีอำนาจในการขัดขาเกือบทุกทีม
ทีมใหญ่ๆด้วย
ใช่เพราะสี่เกมที่เขาเจออะบุรีรัมย์เบคอนปารีสแล้วก็เราเนาะ
ถูก
สามในสี่อ่ะคือทีมที่กำลังขับเคี่ยวกันอยู่สุดๆถ้าใครก็ตามเผลอไปสะดุดให้ เค โอ จี เนี่ย
เรียบร้อยเลย
เครียดบอกเลยว่าเครียดนะครับก็บอกว่าเป็นตัวแปรสำคัญแต่ต้องยอมรับว่าโอกาสที่จะเข้าเนี่ยยากมากๆแล้วต่อมาครับผมไฮดราครับผมว่า condition เดียวกันกับ เค โอ จี เป๊ะเลยเพราะทีมที่เขาเจอเนี่ยคล้ายๆกัน เจอเบคอนกับเราเหมือนกันแต่เจอ fullsense แทนบุรีรัมย์แต่ fullsense เองก็เป็นหนึ่งในทีมที่ขับเคี่ยวกันอยู่ฉะนั้นผมบอกเลยว่า condition ไฮด้ากับ เค โอ จี เหมือนกันเป๊ะใครพ่ายแพ้ให้กับสองทีมนี้เครียดครับมาดูกันที่ปารีสครับทีมที่ยังพอมีโอกาสเข้าเพราะเขายังได้แต้มสูงสุดถึงเจ็ดแต้มฉะนั้น condition เดียวของปารีสเลยชนะทั้งหมดอันนี้จบ ในส่วนของตัวเองละที่ทำได้และ จี ดี ให้ดีที่สุดแต่ต้องบอกว่า จี ดี สูงสุดที่เขาทำได้ตอนนี้คือบวกหนึ่งโอกาสเขาอะถามว่ามีไหมมีแต่ค่อนข้างเลือนลางเพราะเขาไม่ได้ตัดแต้มกับทีมที่แข่งกับเขาโดยตรงเท่าไหร่นอกจาก bacon Time แมตช์แรกของ พี เอส จี สำคัญที่สุดครับ bacon Time ถ้า clean sheet เบคอนไม่ได้ผมว่าโอกาสเข้ารอบเขาค่อนข้างต่ำมากนะครับ talon เบคอนสองทีมผมพูดไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะ talon เบคอนครับเรียกว่าเป็นสองทีมที่เกือบจะเท่ากันทั้งหมดแต่ต่างกันอย่างเดียวก็คือไม่เจอทีมเดียวกันเลย ไม่ขัดกันเองเลยเบคอนเจอสามทีมล่าง talon เจอสามทีมบนแปลว่าต่างคนต่างต้องทำตัวเองให้ดีที่สุดไม่มีผลอะไรต่อกันถ้าทั้งสองทีมนี้ชนะรวดทั้งคู่ปุ๊บ ทีมที่ปวดหัวจะกลายเป็นสามทีมบนแทนละ
ถูก
ฉะนั้นโอกาสของสองทีมนี้ผมมองว่าแน่นอน talon ดูยากกว่าเพราะเจอสามทีมบน eArena ครับเจออีกสี่ทีมนะครับประเดิมด้วยไฮด้า talon ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ถ้าเราได้สองแต้มนี้จะการันตีเพย์ออฟทันทีบอกเลยว่าหนึ่งแต้มที่ได้อะถ้าได้จากไฮด้าเนี่ยยังไม่ชัวร์แต่ถ้าได้จาก
ใช่
talon ผมมองว่าค่อนข้างชัวร์ว่าเราติดเพย์ออฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนอีกที่เหลือคือเรื่องสายบนละฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องมาดูกันว่าถ้าได้สองแต้มคืออุ่นใจทุกคนที่ซื้อตั๋ว อี เอฟ ก็ ปลอดภัยเจอเราในเวทีแน่นอน
ถูก
นะครับยังให้ให้กำลังใจน้องๆกันนะครับ fullsense ครับผมผมบอกว่า fullsense เนี่ยจริงๆเปิดมาคู่แรกเจอ talon ถ้าเขาชนะ talon นะผมว่าเข้าเลยจบเพราะว่ายังไงแปดแต้มแล้วตัด
เออ ใช่
talon ลงไปอะแทบจะเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเอาง่ายครับเขาได้หนึ่งจากใครก็ตามที่เขาเจอยกเว้นไฮด้านะ
อืม
ได้หนึ่งจาก talon ได้หนึ่งจาก earena ได้หนึ่งจากบุรีรัมย์ได้หนึ่งจากใครก็ได้เนี่ยเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอเขาไปตัดแต้มทีมอื่นลงไปแล้ว แต่ ถ้าเขาชนะ Talon แต่แรกก็จบเขาก็จะสบายใจว่าโอเคเจอกันเพย์ออฟ
อ่า
ส่วนไปสายบนสายล่างว่ากันจากแต้มที่เหลือนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ครับเรียกว่าถ้าเราดูแบบนี้มันเหมือนกับบุรีรัมย์อยู่ได้เปรียบที่สุดนะแต่ต้องบอกว่าถ้าในมุมผมเลยนะทีมที่นำที่สุดตอนนี้คือ
นำโด่ง ใช่
fullsense นะเพราะว่า fullsense แข่งน้อยกว่าบุรีรัมย์แล้ว จี ดี เท่ากันแปลว่าถ้าเขาชนะหนึ่งแมตช์เขาจะแต้มเท่าแล้วจี
ก็จะเท่า
ดี เหนือกว่าทันทีใช่ผมมองว่าตอนนี้
นำด้วย
fullsense ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบบุรีรัมย์นิดนึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด esport ครับผมว่าด้วยความที่เขามีแปดแต้มในกระเป๋าอยู่แล้วเนี่ยชนะ เค โอ จี ในวันเสาร์ที่เจอกันเนี่ยก็จบละผมว่าได้เก้าแต้มเนี่ยค่อนข้างการันตีชัวร์ๆจากคะแนนที่เบียดกันขนาดนี้ ฉะนั้น Talon กับ fullsense ที่จะเจอใน week แปดเป็นแค่การดูว่าจะขึ้น
สายบนหรือเปล่า
สายบนหรือสายล่างคราวนี้แหละได้แข่งกันจริงๆละติดต่อกันแบบเจ็ดวันติดรับรองว่าดูกันจนตาแตกแน่นอนนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่มาติดตามรับชมกันก็รับรองเลยว่าวันนี้ได้สาระกันเต็มๆขอฝากไว้วันนี้นะครับก็ขอทุกคนที่มารับชมวันนี้จะมีประโยชน์นะครับเราก็พยายามที่จะเนาะ
ไม่มากก็น้อย
พยายามจะหาคอนเทนต์ที่แบบ คนฟังจะได้ประโยชน์ด้วยแล้วก็เป็นที่สนใจด้วยจะได้เป็นประโยชน์ทุกคนแล้วก็หวังว่า
ถูกต้องครับ
community ของ อาร์ โอ วี community ของ พับ จี community ของ พับ จี Mobile community ของ eSport ในประเทศไทยเราจะรู้ limit ว่าเราทำได้แค่ไหนเชียร์สนุกสนานได้แต่อย่าเกินเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับยังไงพบกันใหม่สวัสดีครั
ต้อง สวัสดีครับ
บ
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด subscribe ให้ช่องนี้นะด้วยครับ ขอบคุณครับ